จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้แอบสร้างเชื้อไวรัสขึ้นมาภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า The Tyrant ไวรัสที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็น super soldier เพื่อยกระดับประเทศให้เทียบเท่ากับชาติมหาอำนาจ จนกระทั่งหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่ทราบข่าว พวกเขาพยายามที่จะแย่งชิงไวรัสชนิดนี้ไปให้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีจากทาง Disney Plus อย่าง The Tyrant กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ประเทศเกาหลีใต้ผอ.ชเว ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยที่พยายามคิดค้นเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า The Tyrant ตอนนี้ศูนย์วิจัยของพวกเขาถูกทางการเกาหลีใต้เข้าตรวจค้นโครงการนี้ผอ.ชเวกับลูกน้องได้ทำลายเอกสารทั้งหมดไปแล้ว เหลือเพียงแค่ตัวอย่างไวรัส The Tyrant ที่ดร.โจนาสได้เก็บเอาไว้ และถูกทางการเกาหลีใต้ขโมยไปผอ.ชเวที่ทราบเรื่องทั้งหมดนี้ จึงเดินทางมาหามาดามกวน เธอนั้นเป็นสายข่าวให้กับผอ.ชเว แต่เปิดร้านตัดชุดบังหน้าเอาไว้ มาดามกวนได้กล่าวชื่นชมผอ.ชเว หลังจากที่ก้าวขึ้นตำแหน่งผู้อำนวยการ มาดามกวนบอกว่ารุ่นพี่ผอ.ชเวนั้นเลือกคนไม่ผิดแน่ๆ หลังจากที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อให้ผอ.ชเวนั้นได้เป็นผู้อำนวยการ ชเวได้บอกว่าเงินที่ตัวเขาติดมาดามกวานนั้น เขาจะทยอยใช้คืนให้สำหรับสายข่าวที่มาดามทำให้เขา แต่ทว่ามาดามกวานก็ปฏิเสธในการรับเงิน เพราะว่าตอนนี้ครับ เธอไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินอีกแล้ว มาดามกวานนั้นรู้ชะตากรรมของเธอดี และตอนนี้เธอก็ให้ข้อมูลกับผอ.ชเวไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามีการแทรกแซงจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ จนทำให้เครือข่ายของเธอนั้นถูกคอกคไดหรือคนที่เป็น super soldier ฆ่าตายไปจนหมด แน่นอนครับ อีกไม่นานคงจะถึงคิวเธอแน่ๆ และในขณะเดียวกันนั่นเองคอกคไดมันก็ได้เดินทางมาถึงยังร้านของมาดามกวานแล้ว ลูกน้องของมาดามก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ ตัดภาพมาที่มาดามกวาน เธอได้ยื่นข้อมูลสุดท้ายให้กับผอ.ชเว เป็นข้อมูลการเทียบท่าเรือครับ ที่มีตู้เซฟพร้อมกับพิมพ์เขียวของพวกเฮดวันที่สั่งซื้อ เพื่อนำมาใส่ตัวอย่างไวรัส The Tyrant มาดามจึงถามกลับไปว่าผอ.จะล้มเลิกโครงการ The Tyrant หรือเปล่า ชเวก็บอกว่าไม่ว่ายังไงเขาจะเดินหน้าต่อไม่ยอมล้มเลิกโครงการเชื้อไวรัสง่ายๆแน่ เมื่อชเวเปิดดูพิมพ์เขียวก็พบว่าตู้เซฟนั้นมันซับซ้อนอย่างมาก มาดามจึงแนะนำไปว่าลูกสาวของคุณแชร์มีฝีมือในการไขตู้เซฟได้ เธอมีชื่อว่าแชร์จาคยอง ซึ่งผอ.ชเวก็ไม่แน่ใจที่จะจ้าง เพราะว่ามีข่าวลือๆกันว่าจางคยองนั้นเป็นโรคหลายบุคลิก และมีบุคลิกของพี่ชายฝาแฝดแฝงอยู่ในตัวของเธออีกด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นพวกคอกคไดก็ได้ทำการฆ่าลูกน้องของมาดามกวน ก่อนที่เสียงการต่อสู้จะดังขึ้น มาดามนั้นรู้ถึงชะตากรรมที่มาถึงในวันนี้ ก่อนที่บอกลาผอ.ชเว ส่วนทางด้านของพวกคอกคไดพวกมันได้บุกเข้ามาในห้องของมาดามได้แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นมือขวาของเธอครับก็ได้ทำการหยิบดาบออกมาเพื่อทำการต่อสู้ ตัดภาพมาที่จาคยอง ตอนนี้เธอกำลังจัดงานศพให้กับพ่อของเธอ หลังจากที่เธอครับพบศพของพ่อที่บ่อบำบัดน้ำเสีย จาคยองนั้นได้บุกไปที่นั่น ก่อนที่ทำการฆ่าคนพวกนั้นไปจนหมด และพบเข้ากับซากศพของพ่อเธอที่ถูกยัดเอาไว้ในกระเป๋า จาคยองนั้นนึกถึงคำพูดของพ่อที่พวกเขาทั้งสองครับกำลังจะเตรียมวางมือจากวงการนักฆ่าและเปิดผับในแถบเอเชียแทน แต่ทว่าพ่อของเธอก็ถูกฆาตกรรมไปเสียก่อน แม้แต่ป้ายหลุมศพครับก็ยังไม่มีชื่อพ่อของเธอ จาคยองนั้นตั้งใจจะวางมือจากวงการนี้ และหายไปอย่างเงียบๆ แต่ทว่าการมาถึงของชายคนหนึ่ง ก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ยอนโมยงชายหนุ่มได้เดินเข้ามาติดต่องานกับจาคยอง พร้อมกับชวนให้เธอครับไปทานข้าวที่ร้านของเขาก่อนที่จะคุยงาน หลังจากที่กินอิ่มแล้ว ยอนโมยงก็ได้ทำการว่าจ้างให้นางเอกครับ ไปไขตู้เซฟรุ่นพิเศษ ที่มีการ์ดประมาณ 10 คนคุ้มกัน และนางเอกครับมีเวลาในการทำงานนี้ให้สำเร็จเพียงแค่ 5 นาที ยอนโมยงได้บอกว่าหลังจากที่พ่อของจาคยองตายไปแล้ว ทั่วทั้งเกาหลีใต้ก็มีแค่เธอครับที่ทำงานนี้ได้ ยอนโมยงได้ทำการจ่ายค่ามัดจำให้กับนางเอกไปครึ่งหนึ่ง พองานสำเร็จแล้วเขาก็จะให้อีกครึ่งหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนั้นจาคยองก็ปฏิเสธที่ทำงานนี้ จู่ๆโทนน้ำเสียงของเธอก็เปลี่ยนไป บุคลิกที่เป็นพี่ชายนั้นได้สนใจที่รับงานนี้ ทั้งสองในหนึ่งร่างได้โต้เถียงกันอยู่คู่หนึ่ง ยอนโมยงบอกว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่เขาสืบหาเบาะแสศพของพ่อนางเอกให้ พร้อมกับยื่นข้อเสนอครับที่เพิ่มเงินเป็น2เท่า ซึ่งหลังจากนั้นจาคยองก็ได้ออกไปทำภารกิจ เธอได้ทำการสังหารทีมคุ้มกันตู้เซฟไปจนหมด รวมไปถึงดร.โจนาสหนึ่งในทีมวิจัยของผอ.ชเว เมื่อได้กล่องในตู้เซฟมาได้แล้ว ยอนโมยงก็ได้ปรากฏตัว ก่อนที่เขาจะทำการหักหลังนางเอกครับ ยอนโมยงนั้นได้ทำการยิงจาคยองทิ้งไป พร้อมกับทำลายหลักฐาน หลังจากนั้นยอนโมยองก็ได้ส่งมอบกล่อง The Tyrant ให้กับเจ้าหน้าที่ของผอ.ชเวที่ได้จ้างวานเขา พร้อมกับบอกว่าโต๊ะของเขาครับได้ทำการปล่อยน้ำจากเขื่อนเพื่อทำลายศพไปแล้ว รับรองได้ว่าทางการนั้นจะไม่สามารถระบุตัวตนของศพได้แน่ๆ ตัดภาพที่ท้ายเขื่อน จาคยองนั้นรอดชีวิตมาได้ ซึ่งจริงๆแล้วกระสุนได้เฉียดหัวเธอไป และในตอนนี้ครับ เธอนั้นได้ทำการเก็บตัวอย่างของไวรัส The Tyrant เอาไว้กับตัว เผื่อว่าพวกยอนโมยงนั้นหักหลังเธอ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ และในระแวกเดียวกันนั่นเอง ก็มีโจรทำการลักพาตัวหญิงสาวมาบริเวณนั้นพอดี หลังจากที่ได้เงินจากหญิงสาวคนนั้นมาแล้ว พวกมันบอกว่าจะฆ่าเธอทิ้งไปซะ หญิงสาวนั้นได้ร้องขอชีวิตกับโจรทั้งสอง แต่ทว่ามันก็ไร้ความปราณี ในระหว่างเดียวกันนั่นเอง นางเอกก็เดินผ่านมาทางนั้นพอดี ด้วยบุคลิกของพี่ชายที่ชอบสูบบุหรี่ เธอจึงเข้าไปหยิบบุหรี่ของโจรมาสูบ ก่อนที่จะทำการฆ่าโจรคนดังกล่าว เมื่อได้จังหวะ เธอจึงทำการขโมยรถของโจรไป นางเอกครับได้ขับรถกลับมาพร้อมกับชนเข้ากับโจรอีกคนหนึ่งเธอนั้นได้กลับมาฆ่าโจรให้ตายก่อนที่เธอจะชิงรถและขับหนีไปหลังจากนั้นนางเอกครับจึงขับรถมุ่งตรงไปหายอนโมยงเพื่อที่จะล้างแค้น ตัดภาพที่ทางการเกาหลีใต้หลังจากที่ขนส่งของพวกเขาถูกปล้นตัวอย่างไวรัสไปหัวหน้าทางการก็คิดว่าจะต้องเป็นคนของผอ.ชเวแน่ๆพร้อมกับบอกให้ซังวอนไปคุยกับผอ.ชเวเพื่อสืบสาวเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตัดภาพที่ยอนโมยงหลังจากที่ส่งของให้กับเจ้าหน้าที่ของผอ.ชเวแล้วเขาก็ทวงถามสัญญาที่ตัวเขาครับจะได้กลับไปทำงานในศูนย์วิจัยของผอ.ชเวก่อนที่เจ้าหน้าที่จะโทรไปแจ้งกับผอ.ชเวครับผอ.ชเวจึงบอกว่าให้ตรวจสอบของพร้อมกับทำการกำจัดทีมปฏิบัติการของยอนโมยงทิ้งไปให้หมดหลังจากนั้นครับยอนโมยงก็ได้สั่งการให้ลูกน้องเก็บของและหาแหล่งกบดานโดยที่พวกเขาจะเดินทางไปยังปูซานเพื่อกบดานอยู่ที่นั่น ส่วนทางด้านของผอ.ชเวหลังจากที่เจอศาสตราจารย์ของเขาแล้วเขาก็รับปากว่าจะพาศาสตราจารย์ครับไปยังที่หลบภัยเพื่อไม่ให้พวกคอกโคไดเจอตัว ตัดภาพที่ฟิลิปปินส์เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่มีชื่อว่าพอเมื่อเขาได้เห็นวิดีโอของโครงการ The Tyrant พอก็ตกใจกับภาพที่เห็นเกี่ยวกับการทดลองของประเทศเกาหลีใต้ตัวเขาครับพร้อมกับทีมคอกโคไดจะต้องเดินทางไปยังเกาหลีใต้เพื่อหยุดยั้งเรื่องนี้ และเรื่องราวในตอนที่1ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ